สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับอีโมจิ bleach กันนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อีโมจิที่ว่าคืออีโมจิท่านคอนของ bleach กันนะครับ เลื่อนเลื่อน อยู่ไหนนอนี่อีโมจิตัวนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะมาสอนวิธีรับนะครับ รับจากกิจกรรมคิกซี่นะครับ ห้า วี ห้า กดเข้าไป รอแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เฮ้ย แป๊บหนึ่งโทษทีนะครับ เห็นคำว่ากดเพื่อรับรางวัลไหมครับ ตัวเหมือนทานตะวันนะครับ วิธีเราจะรับได้เราต้องมีคนออนครบห้าคนนะครับ เราถึงรับได้ ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปเราก็รับไม่ได้ เราก็กดตรงกดเพื่อรับรางวัล ฟึบ นี่ เราก็จะได้มา แล้วก็จะส่งมาทางกล่องจดหมายนะครับกดเปิด กดคำฮีโร่ปรับแต่ง อีโมจินะครับ นี่ได้มาแล้ว นี่นะครับ นี่ ยังไงก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ